หก อาการที่บอกว่าข้อเท้าเสื่อม นี่คือวิธีที่สังเกตอาการของข้อเท้าเสื่อมนะครับ หก อาการที่บอกว่าเป็นข้อเท้าเสื่อมก็จะมีดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง ก็คือเจ็บแปลบที่ข้อเท้าเวลาเดินยิ่งปวดมากขึ้นเมื่อเดินระยะทางไกลครับมีอาการเจ็บแปลบนะ อาการที่สองก็คือไม่สามารถเดินลงน้ำหนักที่ฝ่าเท้าได้อย่างเต็มที่ อาการที่สามก็คือมีเสียงดังในข้อเท้า อาการที่สี่ก็คือข้อเท้ายึดติดฝืด อาการที่ห้าก็คือใช้มือกดที่ข้อเท้าแล้วรู้สึกเจ็บ แล้วก็อาการที่หกก็คือข้อเท้ามีลักษณะผิดรูปไปจากเดิม นี่คืออาการที่บอกว่าข้อเท้าของคุณเสื่อมนะครับ ซึ่งทั้งหกข้อที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับ หากใครมีอาการเกิน สาม ข้อที่กล่าวไปข้างต้น โปรดรีบไปพบแพทย์เฉพาะทางจะดีที่สุดนะครับ ไม่ควรปล่อยให้ปวดมากขึ้น เพราะยิ่งปล่อยไว้นานๆเนี่ย มันก็จะยิ่งรักษายากขึ้น และในบางรายนั้นอาจจะเกิดโรคอื่นมาแทรกซ้อนได้นะครับ เพราะว่าเท้าคือรากฐานที่สำคัญในการก้าวเดิน นี่คืออาการข้อเท้าเสื่อม เจ็บแปลบที่ข้อเท้าเวลาเดิน แล้วก็เดินลงน้ำหนักที่ฝ่าเท้าไม่ได้ไม่เต็มที่ มีเสียงดังในข้อเท้าและข้อเท้ายึดฝืดติด และข้อเท้ามีลักษณะผิดรูปไปจากเดิม อันนี้ก็คืออาการข้อเท้าเสื่อม รีบไปพบแพทย์เฉพาะทางให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากหมอดิวเล่าเรื่องเท้า